โอ้โห คุณผู้ชมครับ ยู สิบแปด วอลเลย์บอลหญิงไทยของเราครับทำได้สำเร็จแล้ว ทุบเอาชนะอินโดนีเซีย คว้าแชมป์ในรายการ Princess Cup ครั้งที่ ยี่สิบสอง ได้สำเร็จ ถือว่าเป็นรายการเตรียมความพร้อมของเด็กๆ ในการชิงแชมป์เอเชียนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียและเพื่อนบ้านอาเซียนในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า ที เอ็น เอส ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now สำหรับเรื่องราวในคลิปนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยครับ นั่นก็คือวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบแปด ของไทยครับ ลงสนามพบกับอินโดนีเซียวันนี้ ซึ่งไทยเรานั้นนะครับก็เป็นอันดับหนึ่งของตาราง แข่งไป ห้า นัด ชนะ ห้า นัดรวดนะครับ และก็ยังไม่เสียเซตให้กับทีมไหนเลย และอินโดนีเซียครับแข่งไป ห้า นัด ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับ แพ้ให้กับทีมชาติไทย ตั้งแต่ช่วงแมตช์เริ่มรายการ แต่มาในแมตช์นี้ครับรอบชิงชนะเลิศ อินโดนีเซียมีซานติครับผู้เล่นของอินโดนีเซียที่โดดเด่นมากๆนะครับ และน่าจับตามองเลย วันนี้เธอก็ทำผลงานได้ดีนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถต้านทานเด็กๆเยาวชน ยู สิบแปด ของไทยได้ เป็นทางไทยครับที่ทำได้ดีกว่า แต่น้องๆทั้งสองทีมนะครับก็ยังคงมีข้อผิดพลาด แล้วก็ต้องไปปรับเปลี่ยนเก็บประสบการณ์เหล่านี้ไปพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ เชื่อว่าอนาคตของพวกเขายังอีกยาวไกล นี่เป็นเพียงสนามแรกของปีนี้เท่านั้น ยังมีอีกหลายสนามหลายรายการให้น้องๆได้หาประสบการณ์นะครับ โดยทีมชาติไทยนั้นความสูงก็ได้แล้ว เหลือเพียงแค่ประสบการณ์นะครับ และกระดูกที่แข็งแรงเหมือนกับรุ่นพี่เนาะ เชื่อว่าน้องๆทุกคนนั้นจะสามารถไปทดแทนกับรุ่นพี่ได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะหมายเลขหกและก็หมายเลขห้าเนี่ยน่าจับตามองครับ และผู้เล่นไทยคนอื่นๆก็เช่นกันนะครับ เชื่อว่าถ้าน้องๆมีการพัฒนาแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เชื่อว่าหลายคนเลยครับจะสามารถติดทีมชาติชุดใหญ่ได้ในอนาคต เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ไปพร้อมๆกันครับ มุมมองแรกบอกว่า ชื่นชมในความสามารถของเยาวชนไทย เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของพวกเธอครั้งแรกในปีนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ซานติเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งและน่าจับตามองที่สุดในตอนนี้ เชื่อว่าอนาคตของเธอนั้นจะเป็นผู้เล่นทีมชาติที่แข็งแกร่ง ใช่แล้วครับ ผู้เล่นซานติ ผู้เล่นของอินโดนีเซียนะครับ เธอฟอร์มดีมากๆครับในแมตช์นี้ แต่ว่าแมตช์ที่เจอกันกับไทยในช่วงแรกนะครับ เธอไม่ได้ลงนะ ตอนนั้นก็ถือว่าผลงานของอินโดนีเซียก็ทำดีแล้วนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าผู้เล่นเยาวชนไทยน่าจับตามองหลายคนเลย มุมมองต่อมานะครับ อินโดนีเซียต้องให้ความสำคัญกับวอลเลย์บอลมากกว่านี้ สมาคมอย่าปล่อยปละละเลย เน้นหาผู้เล่นที่มีความสูงและแข็งแกร่งมาฝึกซ้อมเพื่อเข้าทีมชาติ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไทยยังคงแข็งแกร่งเสมอสำหรับฉัน ทุกชุดมีการพัฒนา โดยเฉพาะเยาวชน ยู สิบแปด มีผู้เล่นที่ตัวสูงและทรงพลังมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอบคุณสำหรับแมตช์ที่เป็นแมตช์ที่น้องๆ ประสบความสำเร็จ อยากให้เก็บประสบการณ์เหล่านี้ และความสำเร็จครั้งนี้เป็นบทเรียนและประสบการณ์ที่ดีต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะครับ ข้อผิดพลาดยังมีให้เราเห็น แต่แน่นอนว่าเยาวชนก็คือเยาวชน พวกเขายังต้องพัฒนาและเจออะไรอีกมากมาย คอมเมนต์ต่อมานะครับ หัวใจแทบวาย พวกเธอทำให้ฉันอยู่ไม่นิ่งเลย สนุกไม่แพ้ชุดใหญ่เลยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ พวกเธอเล่นได้น่าดูกว่าชุดใหญ่มาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันเป็นแมตช์อีกหนึ่งแมตช์ที่สนุก ฉันไม่หวังว่าจะแพ้หรือชนะ ขอแค่อยากให้พวกเธอนั้นเล่นอย่างเต็มที่ และทำให้คนดูสนุกก็พอ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า อินโดนีเซียมาดีมากๆ ทรงนี้สามารถสู้กับเวียดนามและไทยได้ในอนาคต คอมเมนต์ต่อมานะครับ เด็กๆเหล่านี้จะกลายเป็นอนาคตของทีมชาติไทยที่ดี คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า หมายเลขหกของไทย เธอทั้งสูงและแข็งแกร่ง มุมมองต่อมานะครับ ผู้เล่นตัวสำรองลงเล่นไม่ได้เลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ยินดีกับเด็กไทยด้วย วันนี้พวกเธอทำได้ดี ขอให้พัฒนาต่อไป มุมมองต่อมานะครับ เป็นมุมมองของชาวเวียดนามครับบอกว่า ถ้าเวียดนามส่งแข่งก็คงจะดีนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้ของเยาวชนไทย ขอให้เป็นแรงผลักดันให้พวกเธอนั้นพัฒนาตัวเองต่อไป มุมมองต่อมานะครับ ไทยก็ยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งเสมอ ไม่ว่าชุดไหนๆก็ตาม มุมมองต่อมานะครับ ทั้งสองทีมทำได้ดีมาก น้องๆยังต้องเจออะไรอีกมากมายในอนาคต คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผู้เล่นตัวสูงได้แล้ว และต้องพัฒนาทางเรื่องของทักษะและ skill การเล่น บอลแรกก็สำคัญเช่นกัน มุมมองต่อมานะครับ เห็นแล้วรู้สึกดีใจที่อนาคตจะมีเด็กๆขึ้นไปทดแทนรุ่นพี่ชุดใหญ่ได้ คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่า บอลเร็วของไทยหมายเลขสิบนั้นยังคงมีปัญหาอยู่ แต่เชื่อว่าน้องจะรู้ข้อผิดพลาดของตัวเอง และเก็บไปเป็นบทเรียน ปรับปรุง พัฒนาตัวเองต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะครับ เด็กๆยังคงเป็นเด็ก ต้องให้กำลังใจให้มาก เพื่อให้พวกเขามีแรงผลักดันพัฒนาตัวเองต่อไป มุมมองต่อมานะครับ บอลแรกของไทยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เชื่อว่าอนาคตน้องๆจะสามารถทำได้ มุมมองต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับไทยด้วย อินโดนีเซียนั้นยังต้องพัฒนาอีกมาก คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่า เยาวชนไทยชุดนี้ดีมากๆ ฉันรู้สึกว่าพวกเขาแข็งแกร่งกว่าทีมชาติในอาเซียนมากๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เห็นอินโดนีเซียเล่นในวันนี้ ฉันรู้สึกดีว่าจะฝากความหวังไว้กับพวกเธอ มุมมองต่อมานะครับ หมายเลขหกของไทยสูงมาก เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่น่าจับตามอง คอมเมนต์ถัดมาครับ ค่อยๆฝึกและหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ ต่อไปพวกเธอจะแข็งแกร่งแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ อินโดนีเซียชุดนี้เก่งมาก เล่นกับทีมชาติไทยได้อย่างสูสี สู้ไม่ถอยเลย คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ผู้เล่นของไทยตัวสูงกว่าชุดใหญ่อีก มุมมองต่อมานะครับ เยาวชนไทยชุดนี้ดูเสถียรดีนะ ไม่ค่อยมีผู้เล่นที่โดดเด่นจนเกินไป หรือว่าแย่จนเกินไป ถ้าเทียบกับ ยู ยี่สิบ ถือว่าชุดนี้ดีกว่า อยู่ที่สมาคมแล้วว่าจะเติมเต็มศักยภาพให้กับน้องๆมากแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมาครับ หมายเลขหกคือตัวหลักของทีมชาติไทย ในอนาคตรอแค่ประสบการณ์เท่านั้น มุมมองต่อมาครับ เด็กต้องฝึกอีกเยอะ ตัวสูงได้เปรียบแล้ว ขอแค่ฝึกฝนให้มาก มุมมองต่อมานะครับ ภูมิใจกับ ยู สิบแปด ของไทยชุดนี้จริงๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านอาเซียน คอมเมนต์ของอินโดนีเซีย และอาจจะมีคอมเมนต์ของชาวไทยบ้างนะครับ ที่พวกเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่เยาวชน ยู สิบแปด ของไทยนะครับ เอาชนะอินโดนีเซียไปได้และคว้าแชมป์ ปีนี้เป็นปีแรกของพวกเธอนะครับ ในรายการ Princess Cup ครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับ จัดที่ประเทศไทย วันนี้ถือว่าทั้งสองทีมนั้นทำได้ดีนะครับ เราต้องเป็นกำลังใจให้กับน้องๆพัฒนาตัวเองต่อไปเนาะ เราต้องรู้ว่าการเล่นของน้องๆนั้นยังต้องมี ยังต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกมากนะครับ จะให้เล่นดีเล่นถูกใจเหมือนกับชุดใหญ่ก็เป็นไปไม่ได้ ขนาดชุดใหญ่เองก็ยังมีข้อผิดพลาดนะครับ ซึ่งน้องๆก็ยังต้องเจออะไรอีกเยอะนะครับ ยังแข่งขันกันอีกหลายรายการ ยังต้องพบเจอกับชาติในเอเชียแล้วก็ชาติในยุโรป แต่เชื่อว่าน้องๆเหล่านี้แหละครับ หลายคนเลย อนาคตดี อนาคตไกลอย่างแน่นอน อย่างเช่นเบอร์ห้าหรือว่าเบอร์หก หรือว่าบอลเร็วของไทยอย่างเบอร์ห้าเนี่ยครับ ถือว่าเธอทำได้ดีนะ โดยเฉพาะเบอร์หกที่หลายคนพูดถึงนะครับ อย่างน้องแคบหมูเนี่ย ตัวสูงนั้นได้แล้วสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ สูงกว่าผู้เล่นทีมชาติชุดใหญ่ของไทยทุกๆคนเลยนะ อย่าง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เนี่ยต้องรอเพียงแค่ประสบการณ์ และก็ทักษะต่างๆในการเล่นนะครับ เชื่อว่าเธอต้องเป็นอีกหนึ่งคนที่จะติดทีมชาติชุดใหญ่อย่างแน่นอนครับ และน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ ถือว่า ยู สิบแปด ชุดนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างพอใจกับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยของเราอย่างมากนะครับ เพราะว่าความสูงและก็ศักยภาพการเล่น เอาละครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับแอดมินด้วย และใครนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเราก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ